หายไฮสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Selena roam นะคะ และใช่ค่ะ ฉันซื้อตัวละครมาแล้วก็เล่นมาหลายตาแล้วค่ะ จากที่เห็นนะคะว่าข้างล่างมี 14 แมตช์นะคะ ส่วนอัตรา win rate นั้นก็ทำเป็นมองไม่เห็นไปนะคะ <laughs> ก็รอบนี้มาเล่นเป็น roam นะคะ เดาว่าทีมตรงข้ามเนี่ย ถ้าไม่อะฉันว่าอีโช roam ค่ะ ซึ่งอีโช roam เนี่ย ฉันเจอมา2ตาติดแล้วก็คือคนเล่นโช roam มันจะชอบมาเวทป่า เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปประกบป่าเราต้นเกมนะคะ ก็ ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อเซเลน่ามาเล่น เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ค่อยมีตัว roam ค่ะ แล้วฉันก็ ไม่ค่อยชอบเล่นตัวแทงค์ <laughs> คือฉันชอบเล่นแบบแนว roam damage หรือว่า roam CC อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเซเลน่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ค่อนข้างดี เพราะว่า1เนี่ยมี CC เยอะ แล้ว2ก็คือนาง damage โอเคนางล้วงได้อะไรอย่างเงี้ย กันพุ่มได้ นะคะ เราช่วยป่าเราก่อน อ่ะ มาแล้ว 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 ยังไงอยากได้ อยากได้ อยากได้ ไม่รู้ใครได้วะเมื่อกี้ทีมเราหรือทีมมา อ้าว แต่ว่าโดนดอกไม้ฉันนะคะ โดนกัดกินไปเรียบร้อย first blood ดีว่าวางดักเอาไว้ คือนี่ชอบเซเลน่าตรงที่ว่าถ้าหนึ่งมันวางได้หลายที่ค่ะ มันทำให้เราสามารถคุมโซนให้เพื่อนได้ บางทีเนี่ย damage เราอาจจะไม่มีหรือเราอาจจะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเฮ้ยเราคุมโซนได้ดีอะ เพราะว่าเนี่ยอย่างเวลาเอาเต่าเอาอะไรเนี่ยแขนจะชอบวางดักไว้มันจะ มีประโยชน์มากเลย แล้วข้างบนมีประเด็นนะคะ เหมือนรูบี้ใกล้จะตาย รูบี้ใกล้จะตาย โดนไหม โอเค นี่มาดูคนตุยแล้วซีซี <laughs> ทำมายืนแอปนะคะ ทำออร่าก่อน เนี่ย แล้วก็ป่าวางไว้ ป่าเข้ามาว่าไหร่จะได้เห็น แล้ว ตรงนี้จับโดนไหม โดน ไป พุ่ง ปึ๊บ ทำไมถึงเข้าคีบวะ แต่ว่าโอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราผิดพลาดกันได้ทางเล็กเล็กน้อยนะคะ โอ้ย แล้วก็ป่าตาเหลกต่างหากกู เอาอะไรจะโชว์ไว้ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแม่ เกาหลังแป๊บนึง <laughs> บรรดาเมนเซเลน่าก็กำหมัดไปนะคะ กำหมัดได้ค่ะ แต่อย่าต่อยแรง เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่แปลงร่างสู้ไม่ค่อยเก่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแขมจะเน้นใช้ท่า2กับท่า1ในการโซนให้เพื่อนมากกว่า
I'll give you a chance to join my fan
จากที่ไปศึกษาการเล่นมาเนี่ย คนเล่นเซเลน่าเก่งๆ จะชอบแปลงร่างแบบเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฉันก็จะ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเป็นโซนนั้น สักเท่า ไม่ค่อยเป็นแบบพวกนั้นอะ ฉันจะออกแนวแบบโซนทำซีซี เป็นต้น เพราะฉะนั้นกำหมัดได้แต่อย่าต่อยแรงนะคะ ไป เราไปเต่าไหมเต่าเกิดแล้วพี่ มีใครอยู่ในพุ่มไหมคะ คือนี่ชอบมากเลยความที่แบบ skill มันเช็คพุ่มได้แบบทั้งสอง skill เลยอะ ข้างบนนะคะเหมือนจะมีประเด็น ซีซียืนคุมเชิงใครอยู่ ปิกซาน่า อ่ะคิดว่าเนี่ยเราก็วางดักไว้ตรงพุ่มตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ตรงนี้ก็เหมือนกันมันต้องมีคนมาค่ะจับปุ๊บปั๊บ แต่เราไม่สู้นะเพราะว่า เราแค่ถ่วงเวลาให้เพื่อนเฉยๆอ้าวปลาตาเหล่อีกตาเหล่ตั้งแต่โนวาเลียยังเหล่ไม่เลิกเลยค่ะ แล้วอันนี้นะคะ ไฮ แหมทำเป็นยึกยักนะคะ แป๊บนึงนะเพื่อนคือเพื่อนไปบวกกันในป่าแล้วเราไม่มีคนกันคีแป๊บนึง โอ้ what happened จับโดนอียักษ์อีกแต่จับไม่โดนคนเพื่อนเกือบตาย ตอนนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าแทงไม่ค่อยเยอะทีมตรงข้ามเพราะฉะนั้นฉันก็จะ หลั่นล้าได้เยอะหน่อยถ้าตาไหนเจอแทงเยอะๆนี่ไม่กล้าหยิบมันเล่นเลยค่ะฉันทำได้แค่ซีซีอ่ะฉันไม่กล้าเข้าไปบวกอ่ะแทงเกมนี้นะทั้งถึกทั้งแรงแทงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีใครไหมจ๊ะไม่มี
Warm to me.
ข้างล่างเขาหายไปไหนกันนะ หายไปไหนกันหมดอ่ะ
This little
ไฮ สวัสดีค่ะพี่ปึ๊บ โอ้ จริงๆเมื่อกี้พุ่งเข้าไปเอาได้นะแต่ไม่กล้าเพราะว่ากลัวเวกซาน่าอันตีลงหัวฉันอ้าวโดนด้วยตายไหม ไม่ตายโถ ลูกเลิกตามค่ะโอ้โห จะตามยันบ้านเลยไหมคะ หายไปยังอ่ะโอ้กลับไปแล้วเสียดาย เพื่อนเราเวทป่ากันนะคะระหว่างที่ดิฉันกำลังตามล่าเวกซาน่า ตีเต่าก่อนนะตีเต่าเพราะว่า เดี๋ยวมันเป็นวอร์ดเดี๋ยวมันเห็น แล้ว ข้างบนนะคะเหมือนมีการลุมสกรรมรูบี้เกิดขึ้นขอไปแจมด้วยได้ไหม รูบี้ตายไหมถ้าไม่ตายเดี๋ยวฉันลาดเองไม่ต้องห่วงแกเดี๋ยวฉันลาดเอง ฉันลาดเองฉันลาดเองว้ายมันไม่ตายไปว้าย <laughs> ยอมแล้วไม่เอาก็ได้เพื่อนเราได้ปะวะ เรียบร้อยนะคะโหมันถึกอะ แล้วก็อีนี่นะคะจับ ไม่อยากเข้าอะจริงๆเข้าได้นะน่ะ เข้าช้าไปหน่อยแต่ว่ายังลาดได้ถือว่าโอเค เนี่ยรู้สึกว่าคือมันเป็นตัวน่ารำคาญอะอีเซเล น่า
I'll give you a chance to join
ถ้า หนึ่งเนี่ยนอกจากมันจะแบบทำ damage แล้วมัน slow ด้วย ฉันชอบ
I only have time for handsome guys.
damage ฉันก็อาจจะไม่ค่อยจัดหน่อยนะคะเพราะว่าเน้นช่วยเพื่อนอะ ตอนนี้เล่นค่อนข้างสบายเพราะว่าทีมตรงข้ามไม่มีตัวล้วง ฮายายเตะหน่อยโอ้ยไม่เอาก็ได้จ้ะยอมแล้วคือความที่เป็นรูบี้นี่ slow ไป slow ยันชาติหน้าเพื่อนฉันมาแล้วฉันสู้ไม่ได้ฉันวาง slow อีก <laughs> slow ไปเรื่อยๆนี่แน่ ไม่ต้องเดินอ่ะบอกเลยวางหนึ่งใต้ตีนนะคะ
Do you think I should dye my hair?
มีใครอยู่ไหมโอ้ย เจอพอดีโอ้ คนนี้ไม่เอาค่ะโอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน <laughs> นี่จับโชว์ให้เรียบร้อย เกือบตาย คนอยู่กันเป็นล้านเลยนะเตะโดนฉันคนเดียวเนี่ยกลับแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ตานี้เพื่อนเราส่งดีอยู่ แล้วเวลาลงแบบลงแรงเนี่ยนะคะถ้าเราลงโซโล่นี่รู้สึกทรมานมากเลยเพราะว่า ชอบเจอทีมอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ทีมตัวเองอะ
Lady is the
รูบี้จ๋าไฮ รูบี้เพิ่งโดนฉัน slow ไม่หยุดเลยนะคะ โอ๊ยเลิกเกี่ยวค่ะ เดี๋ยว slow ใหม่แป๊บนึงนะเพื่อนกำลังเพื่อนไม่ขึ้นว่ะ โอ้เพื่อนจ๋า
Dark
เสียดายเขาน่าจะไล่มาทางนี้
victory.
ของฉันค่ะอุ้ยยังเหลืออีกตัวลืม อ๋ออยากได้อ่ะ เอ้ยนี่แน่จับลงเดินอีรูบี้น่าจะกี้แล้วมั้ง
I only have time for handsome guys.
จับไม่หยุดเลย ทั้งจับทั้งสโลว์ มีเหยื่อคนไหนมาแถวๆนี้ไหมนะ เต่าเกิดล่านะคะเราต้องมาซนเต่าให้เพื่อน มีอีโชค่ะฉันเห็นฉันรู้ฉันเห็นอยู่ตรงไหนวะหุยจับโดนด้วย ขอหน่อยฮึดสะกิดหลังไม่ทัน เพื่อนเราเอาเต่ามาให้โอ้ หนูโดนซุ่มยิงหนูเกือบตาย ดีว่าเวกซาน่ายังไม่แรงถ้าเวกซาน่าเกิดก็คือฉันตายเลยนะคอมโบเมื่อกี้ เรียบร้อย เอาหลอดมันต่อไหมไหนๆก็อยู่ตรงนั้นแหละ
Our turret has been destroyed.
รูบี้ถือโอกาสดันเลนมาก
There are ugly demons in the abyss.
โอ้ยเขาอยู่กัน2คนน่ะมันสู้ไม่ได้นั้นน่ะ
Our
รูบี้ฉันผิดไปแล้ว แหมเพื่อนค่ะช่วยด้วยเพื่อนค่ะ help me help me เพื่อนมาแล้วโว้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่จะเดินเหรอไม่ต้องเดินน่ะจับจับจับ <laughs> สู้ไม่ได้เอาเพื่อนลุมไว้ก่อนนะฮะ กลับไปเติมเลือดที่บ้านดีกว่าแล้วตอนแรกที่เล่นเซเลน่าเนี่ยนะคะแขมไม่รู้ว่า คือตอนแรกแขมนึกว่าท่า2เนี่ยมันมี damage ของมันอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันต้องเอามา combo กับท่า1กว่าจะรู้ก็คือเล่นไปประมาณ3ตา ได้ <laughs> แบบงงอะงงว่า skill มันเอ๊ะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
Come to the dark abyss.
โอ้ย โอ้โห
I will lead you to
กำลังจะปาเช็คเจอเว็กซาน่าเจอโชว์ซะก่อน ไปไหนจ๊ะ โอ้ลูบี้ก็มาลูบี้ slow slow ไปก่อนนะลูกลูบี้อย่าเข้า team fight ลูก ลูบี้ slow ไปก่อนลูกลูบี้ slow ไปก่อน slow ไปก่อน <laughs> slow ไปก่อน slow ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน <laughs> เว็กซาน่า เฮ้ยอยากได้ ขอได้ไหมอะคิวเนี้ยขอได้ไหม โอ้ยอย่าจับฉันสิเธอก็ตายอยู่ดีนะเออเห็นไหม ก็ตายด้วยฉันอยู่ดี เราเห็นเหรออ๋อหรือว่าเห็นตอนวางกับดักวะ
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also
โช พี่โช พี่โชทำอะไรเพื่อนหนูโอ้ย ทางขวานะคะคนอย่างเยอะเลยทำยังไงดี เพื่อนเราดันกลาง
This little lady is the will of the abyss.
มีโชว์มาฉันเห็นนี่เนี่ยจับไปก่อน <laughs> สโลกันไม่หยุด เป็นไง <laughs> พุ่งมาโดนเบรกเลยเฮ้ยเพื่อนกูจะตายตรงนี้เพิ่งเห็น ว้ายขอโทษเพื่อน เพิ่งเห็นน่ะ นึงนะคะ สู้อีออกัดไม่ได้ค่ะ จับไม่โดน ออกกระสีใต้ตีนก่อน กระสีแล้วล่าสุดกระสือโอ๊ยแล้วป่าไปไหนน่ะ
Our turret has been destroyed.
คือไฟมันสองทางเลยฉันวางไม่ถูกเลยฉันจะวางทางไหนก่อน แหม ถ้าโดนนะเมื่อกี้ออฟซิเดียตายแน่ ไม่ต้องมาเอาเวสนาฉันเห็นหล่อนและอีนี่ ไปไหนอะไปไหนขอเกาหลังหน่อย อุ๊ย ตายได้ไงอ่ะ งง นึกว่ามันยิงคนฉันนึกว่ายิงซีซี่อยู่มายิงโดนฉันโถ ตุยเลย ทีมตรงข้ามนะคะแกนเจอร์คือ 06 ไปแล้ว <laughs> คือไม่ไหวแกนเจอร์ว่าวะตอนนั้น carry คือคิดคิดคิด คิดแล้วคิดอีก
Do you think I should dye my hair blue?
โอ้ซีซี่โดนโชว์ ไว้แหละมีกูเซียนอยู่กูซิออน เนี่ยดูดิ พอกูซิออนเกิดก็คือนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ข้างล่างไม่มีคนกันฉันต้องไปเหรอฉันไม่ไปนะฉันเป็นโลม เฮ้เฮ้ทักทายวางทักทายอ่ะรูบี้โดน slow มารูบี้ตรงนี้เพื่อนฉันเต็มเลยเดี๋ยว slow ให้ จับอีก ยังไงเอาอีกไหม slow อีกเหยียบอีก <laughs> เหยียบทุกดอก จับไม่ต้องเดินบอกเลย จับยันชาติหน้า I can do this all day <laughs> ไม่ต้องเดิน เอาอีกโดนทุกดอก เพื่อนก็ยืนมองอยู่นั่นแหละไม่เข้ามาสักทีเนาะอุตส่าห์สโลว์ให้ขนาดนี้แหละ โอ้โห
Mega kill! Initiate retreat!
คือแบบจับแล้วจนไม่รู้จะจับยังไงแล้วกว่าจะเข้า
Killing spree!
เคลียร์ลูกมันก่อนนะคะเดี๋ยวลูกมันตี โดนไหมไม่โดน
Attack the Lord!
โอ๊ยใครยิงมาอี06มาโอ้ อ่ะเพื่อนไปแล้วเรียบร้อย <laughs> คือเพื่อนพุ่งไปยังไม่ทันแบบ0 วิเลยอะตายแล้ว เกิดมาก
Do you think
อุ้ย พี่เห็นหนูเหรอ
I should dye my hair blue?
พี่มาหน่อยเดี๋ยวหนูจับให้ โอ้ยตาเหล่ตาเขเหลือเกินอ่ะแต่อีนี่อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อยู่ตอนไหนวะ มาโดนกับดักมันเฉย นี่แน่จับโอ้โหแต่ว่ามันเป็นรูบี้ไม่ดี วางกับดักไปเรื่อยๆนะคะ คือดูทรงเหมือนฉันไม่ทำอะไรเนี่ยจริงๆคือฉันทำนะเพราะว่าฉันวางกับดักไม่หยุดเลยค่ะ มันแบบมันโซนได้ดีอะแก หยุดทำอะไรเพื่อนฉันโถ วาร์ปทำไมล่ะคะ ตาเขอีกแล้ว นี่วางยันบ้านเลย ใครคะเนี่ยขอจับหน่อยไปซะแล้ว
Your team destroyed a turret.
อีโดนไหมว้ายโดนด้วย <laughs> โดน <laughs> โดนป้า โอ้ยโดนเปิดแมปอะ โหทำไร ทั้งโถทั้งรูบี้เหรอ รูบี้มา I can do this all day อีกแล้ว สโล มาค่ะ สโลไหมมาอีกว่ามาอีกว่ายังไง โอ้โอ้โอ้กลัวเว็กซน่ากลัวอันตีลงหัว
Enemy has been slain.
อีขีมนี่ก็ตามอยู่นั่นแหละ โอ้ย จับ <laughs>
Come to the dark abyss.
แบบมันสนุกอ่ะ มันเป็นโลมที่เล่นสนุกมากเลย แล้วมันไม่ต้องคิดเยอะอ่ะ วางจับ วางจับ อารมณ์แบบ ใครอยู่ในนั้นคะ ขอทักทายหน่อยค่ะ โอ้ ตายแล้วมีเพื่อนมาด้วยเหรอ โอ้ย พี่คะ พี่คะ <laughs> ยังไม่ตายเว้ย เกือบดังหักแล้วเมื่อกี้ ดีนะว่าโชว์ยังไม่เกิดนะ ถ้าโชว์เกิดเมื่อกี้คอมโบก็คือฉันตายไปแล้วจ้า โชว์ อ๋อ แต่โชว์เขาก็โอเคนะ เขาก็57ไม่ได้แจกอะไรมาก
I only have time for handsome guys.
รูบี้ รูบี้ไปไหน รูบี้โดนสโลนะ โดนสโลแล้วหนึ่ง โดนจับอีกหนึ่ง มาด้วยค่ะ มา
You have slain an enemy.
นี่ นี่แทบจะไม่ค่อยได้แปลงร่างเลยฉันเนี่ย
Why does the moon seem so
เล่นอย่างแบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเต็มที่สักเท่าไหร่
warm to me?
แต่ว่าก็เล่นได้
Destroyed a
ถือว่าโอเคอยู่
Killing spree.
แต่อันนี้เพื่อนคือทำให้เล่นสบายมากเลย เพราะว่าเพื่อนอย่างแบก เห็นบางคนเอาเซเลน่าไปยืนกลางนะ แต่ว่าแขมยังไม่เคยเอาไปยืนกลางนะคะ ใครมาคะ อ๋อ โดนจับนะคะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ย มัน กับดักวางกันดักไว้เนี่ย
Mega kill.
สึกสบายมากชีวิต ทีซี่ปั่นไปลูกปั่นไปอันน้ำลายยืด เนี่ย แล้วก็วางดักไว้อีก ใครมาตรงนั้นก็คือโดนจ้ะ
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
คือเตรียมมองแล้ว ถ้ามาปุ๊บจับปั๊บเลยนะ ผมไม่มีคนกล้ามาแล้วแหละ น่าจะกลัวกูซิออนกันหมดละ
An ally has slain Lord. Why does the moon seem so warm to me?
ทางขวานะคะ มีการบูกันอยู่ แต่ว่าเลือดเราน้อย เราค่อยๆเคลียร์เลนดีกว่า เนี่ย ไหนๆเพื่อนเราก็สู้ให้อยู่แล้ว ว้าย กูซิออนตาย พอกูซิออนตายแล้วไปเลยค่ะ
Killing spree.
มีใครให้ฉันคิวบ้างไหม อุตส่าห์บิงมา
Follow Lord.
ตี ตี โอ้ย โดน slow ไปค่ะ โดน slow โอ้ เรียบร้อยนะคะ ก็ เร็วจังเลยวะ แต่ว่าเล่นสนุกมากค่ะ เซเลน่านะคะ ก็เผื่อใครสนใจนะ ชอบ mage แนวนี้ก็ไปลองเล่นได้ ฉันเองก็ชอบมากเลย แล้วฉันได้ MVP ได้ยังไงก่อนน่ะ <laughs> คือ อาจจะเป็นเพราะว่า assist เยอะมั้ง assist 20 นะคะ ตาย1ก็เลยได้ MVP อีกูซีออนเกาหัวแล้วมั้งเนี่ย มันได้ไปกี่ kill ไหนดูดิ โอ้โห กูซีออนบอกอย่างแบกทำไมกูไม่ได้วะนะคะ ก็คนเล่นเซเลน่าก็มักจะโชคดีได้ MVP อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่ตาย เพราะว่า assist เราจะเยอะมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย